INDIA TO LANKA วันนี้นำพาทุกท่านมารู้จักชาวแวดดา หรือคนพื้นเมืองดั้งเดิมบนเกาะลังกา ซึ่งอาศัยอยู่ตามป่าเขาทำมาหากินด้วยการล่าสัตว์ มีคติความเชื่อเทวดาประจำต้นไม้ ชาว Sri Lanka เรียกพวกแวดดาว่ามะละดารุ หรือพวกคนเมืองสูงเพราะอยู่ตามป่าเขา บางทีเรียกว่าวนสระหรือชาวป่า และบางครั้งเรียกว่าแสรับหรือพวกถือธนูเพราะนิยมใช้ธนูและขวานเป็นอาวุธ คำถามคือพวกแวดดาเป็นใครอพยพมาจากไหน คำว่าแวดดาเพี้ยนมาจากภาษาสันสกฤตว่าวยาทะหรือนายพราน สอดคล้องกับตำนานของ Sri Lanka ซึ่งระบุว่าบริเวณเมืองอนุรัธปุระ กษัตริย์ Sri Lanka โปรดให้สร้างเทวาลัยสำหรับเทพวยาทะหรือเทพแห่งนายพราน เทพองค์นี้นั้นเป็นที่รู้จักแพร่หลายของชาวอินเดียตอนใต้ เดาเอาว่าแรกเริ่มนั้นพวกแวดดาน่าจะอาศัยอยู่อินเดียตอนใต้ ครั้นต่อมาถูกรุกรานจึงพากันอพยพมาอยู่เกาะลังกา ปัจจุบันพวกแวดดาพากันพูดภาษาสิงหลหมดแล้ว เพราะมีปฏิสัมพันธ์กับชาวสิงหลมายาวนาน